โอ้ยฝนตกพี่น้อง ฝนตกปลาบืนไหม โอ้ปลาดุกก็มีพี่น้องเบิ่ง โอ้พี่พี่พี่ โอ้ปลาดุกปลาเข็งพุ่นพุ่นพุ่น โอ้หลายแห้ง พี่พี่น้องเบิ่งพี่พี่พี่ เบิ่งกันไปดิล่ะเบิ่งกันไปดิล่ะอุ้ย มีตัวใหญ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้พี่พี่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป เบิ่งกันไปดิล่ะ โอ้เบิ่งกันไปเบิ่งกันไปโอ้ปลาเข็ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งกันไปเบิ่งกันไป โอ้ พี่ตัวหนึ่ง พี่ตัวหนึ่งเบิ่งกันไปเบิ่งกันไปพูดพูด โอ้พูดพูดพูด เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป พี่พี่น้องเบิ่งโอ้พี่ พี่พี่น้องโอ้หลายแห้งเว้ย โอ้พี่พี่พี่ มันยาวเลยตัวนี้ โอ้หลายแห้ง เบิ่งที่ล่ะเบิ่งที่ล่ะ โอ้สุดยอดเลย